สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนะคะ สาวแหล่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องตั้งใจสินำของฝากมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องสุระเกษตรฟาร์มทุกคนนะคะ
อิหยังแนวฝาก
นี่พี่น้องแนวฝากของเขานะพี่น้อง พี่น้องจำคลิปที่เขาปลูกข้าวหอมสยามได้บ่
ได้แล้วเนาะ
อุ้ย คันพี่น้องบ่ทันได้เบิ่งคลิปนั้นเข้าไปเบิ่งเด้อก็คือพื้นที่แปลงตรงนี้นะพี่น้องเขาปลูกข้าวหอมสยามไปเมื่อนาปีเกี่ยวข้าวไปแล้วบาดนี้ในทุ่งนาข้าวของเรานี่แหละ มันก็จะมีผักอันนึงอ่าพี่น้องเห็นบ่ผักยัง
ผักก้านจองตัว
<laughs>
มันเกิดอ่ะพี่น้อง
ผักก้านจองมันเกิด ทีนี้ก็มีเอ่อ เอฟ ซี เขาก็สอบถามเข้ามาว่าเอออยากได้ผักอันนี้แน่นะเขาก็เลยอดบ่ไหวพี่น้อง ก่อนที่เขาสิไถเขาก็เลยเก็บเมล็ดต้นมันต้นต้นมันแก่พอดีเนาะ
ดอกมันตัวแก่ค่อยเก็บได้
อ๋อต้นมันแก่ ดอกมันแก่พี่น้อง ดอกมันก็แก่พอดี ก็เลยอดบ่ไหวที่จะเก็บดอก เก็บดอกหรือเก็บเม็ด
เก็บเม็ดโอ้
เก็บเม็ด
ก็สั่นแล้วว่าสาว <laughs> ลืมเก่ง
เขาก็เลยอดบ่ไหวที่สิเก็บเมล็ดที่อยู่ในดอก
ที่อยู่ในฝัก
โอ้โอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าเก็บเมล็ดผักก้านจองมาฝากพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่
ฝากจังใดอ่ะฝากข่อยนำบ่
เออโอ้ยเจ้าก็อย่าเอาถออยู่ในน้ำบักหลายหนึ่งปีหน้าค่อยเอา
โอเคได้อยู่
<laughs> พี่น้อง ก็คือว่าผู้ใดที่อยากได้ไปปลูก อยากได้เมล็ดของผักก้านจองเนี่ยพี่น้อง เอาไปปลูกกินปลูกขายแล้วแต่พี่น้องตามสะดวกเด้อท่านผู้ใดอยากได้พี่น้องคอมเมนต์ความประสงค์เข้ามาในคอมเมนต์เฮาเลยเด้อว่า ประสงค์จะรับเมล็ดผักก้านจองเฮาก็จะส่งให้ฟรี ส่งให้พี่น้องฟรีสิบท่านแรกสิบท่านแรกที่อยากจะได้แล้วก็ที่แจ้งความประสงค์คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวคัน
สิบท่านแรก
คัน เอฟ ซี อยากได้หลายกว่านั้นเด้เฮ็ดจั่งใด
เอาใครอยากได้หลายก็สิบท่านเตี่ย
แม่นมีบ่
มี แต่ว่าสิรบกวนพี่น้อง ออกค่าส่งปลายทางเด้อ <laughs> อันนี้เขาส่งให้ฟรีแต่ว่าพี่น้องออกค่าส่งปลายทาง ถ้าเกิดท่านที่สิบเอ็ดขึ้นไปเออพี่น้องท่านอยากได้ก็สิบท่านแรกคอมเมนต์แจ้งความประสงค์เข้ามาเลย
อ๋อ ข้อยก็สิได้อยู่ดอกข้อยคนแรกก็ติ
หืมเจ้าสิเอาอยู่บ่
ไหน
แต่ปานนี้ก็กินบ่ไหวอยู่
อ๋อบ่เอาบ่เอา เดี๋ยวมันก็เกิดเองพี่น้องมันหลายหลาย
เออ มันหลายพี่น้อง แต่ว่าคันผู้ใดพลาด ที่สิแบบว่ามันหมดซะก่อน ปีหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> มีสุปีแล้วพี่น้องแม่นอยู่บ่
แม่นมีสุปี
มีสุปีมองนี่ล่ะผักก้านจองนี่เกิดตามธรรมชาตินี่ เกิดดีคักแล้วฮะก็สิเก็บเมล็ดไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง พี่น้องคะนี่ก็คือเมล็ดผักก้านจอง เมล็ดแก่ที่เขาเก็บมาไว้จะฝากพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือต้นที่ดอกมันแก่แล้ว นี่พี่น้อง เก็บมาแล้วเขาก็เอามาบี้บี้ขยี้นี่ล่ะ นี่ในเม็ดในเม็ดของเม็ดแก่ของผักก้านจองนี่พี่น้อง เวลาเขาแกะเปลือกของดอกออกมาแล้วเขาก็จะเห็นฝักของมันนี่ นี่แล้วก็คือฝักของเมล็ดผักก้านจอง ได้มาแล้วนี่พี่น้องข้างในจะเป็นแบบนี้เด้อ แกะออกมานี่หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเม็ดอยู่เด้อพี่น้องนะ อันนี้ก็คือแค่กลีบเดียวเด้อพี่น้อง นี่ลักษณะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือเมล็ดผักก้านจอง เก็บมาก็สิเอามาฝากพี่น้องเฮาก็เอามาขยี้ขยี้แล้วก็ค่อยสิเอามาห่อนอีกเทื่อนึงห่อนมุ้งเขียวนะพี่น้องก็สิได้เมล็ด พี่น้องก็สามารถที่สิเอาไปปลูกได้เลยเฮ็ดพื้นที่ปลูกคล้ายๆเฮาสิเฮ็ดนานี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดคือเฮาสิหว่านข้าวนี่ละเฮ็ดขี้คาดไว้แล้วก็โรยเม็ดลงไป แล้วก็รอให้มันเกิดเป็นต้นอ่อนต้นกล้าซะก่อน มาที่นี่ก็ค่อยเอาน้ำใส่คล้ายๆกับปลูกข้าวเลยเลยพี่น้อง ง่ายหลาย พี่น้องก็หาภาชนะมาปลูกได้เลย ขุดถังกะละมังก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเด้อ มาที่นี่น้ำมองนี่สิเฮ็ดหยังก็ไถไว้นี่เว้าสู่พี่น้องฟัง
อ๋อไถ นี่เขาไถตาก ไถตากแดดไว้เขาสิหว่านข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์
อืม ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์
ครับ
อ่า
ข้าวข้าวนาปังข้าวนาปัง
เป็นข้าวหน้าปัง
กับข้าว
อ่า
ข้าวหอมนุ่มข้าวพื้นนุ่มหอมคล้ายๆข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ละพี่น้อง
อืม
แต่ว่ามันเป็นเฮ็ดช่วงนาปัง
เฮาก็คือว่าเฮาเน้นปลูกกิน ปลูกข้าวที่เฮาปลูกกินปลูกอยู่ปลูกกินเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็คันได้เหลือได้พอได้แบ่งพี่น้องนำเฮาก็อยากสิแบ่งให้พี่น้องนำเด้อบ่ว่าสิเป็นข้าวหอมสยามที่เฮาปลูกปลูกนาปี
ปลูกผ่านไปแล้ว
อ่า ปลูกปลูกไปแล้ว แล้วก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็แจกพี่น้องไปแล้ว จนว่าบ่พอกัน <laughs> วันนี้ข้าวนาปังเฮาก็สิปลูกข้าวมะลิหอมทำอะไรนะ
ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์
ข้าวหอมมะลิธรรมศาสตร์พี่น้อง
ข่อยว่าเสียแล้วพี่น้องว่าสาวเนี่ยข่อยว่าเสียเด้อคันสิลงป่านนี้สิลืมป่านนี้
มันก็มีแน่ล่ะเนาะกลับมาเข้ากล้องเทื่อแรกก็เขินๆเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งให้แหน่เด้อ เอาเป็นว่าเอามาแจกพี่น้องแหละจุดประสงค์ก็คือก็สิมาแจกมาตอนพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องก็ติดตามเฮาไว้เด้อก็คือพื้นที่ตรงนี้ปลูกข้าวสิเป็นจังใดสิปลูกยามใดข้าวนาปังอ่าใส่ปุ๋ยสิเกี่ยวแบบใดจังใดได้ผลผลิตพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อมาติดตามนำกันพี่น้อง
แต่ตอนนี้เอานี่
ฟังเลย
ฝากพี่น้องก่อน
อันนี้ฝากพี่น้องก่อน อันเขามานี่
ผู้ใดอยากได้พี่น้องเนี่ย
ค่อยว่ากัน
สองหนึ่งนี่ละ คนหนึ่งเด้อคนละสอง
คนละสองพี่น้องบักหลายหนึ่งได้พี่น้อง
มันได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเม็ดมันมันบ่ใหญ่ปานใดดอกเม็ดมันนะ
เม็ดมันเด้
ว่าเม็ดผักนี่ละ ไปเบิ่งอะว่าโอ้
มันนับบ่ได้นะพี่น้องนับแล้ววันนี้กำลังสินับโอ้หายใจเข้าไปแล้วมันปิวซ้ำแม่มันปิวหนีเบิดแม่
เฮ้ยก่อยพันปิวเขาดังย้อนละ มันเม็ดน้อยๆเม็ด
เว้าโพด
เม็ดซ้ำ ผักขึ้นฉ่ายนะพี่น้อง
ขึ้นฉ่ายเป็นยังไง
ผักขึ้นฉ่ายกับเม็ดน้อยๆคือนี่ละคือผักก้านจองนี่ละ เม็ดผักขึ้นฉ่ายนะน้อยๆคือผักก้านจอง
พี่น้องพยายามเข้าใจเอาด้วยพี่น้องเป็นจังซี่ล่ะช่องเนี่ย บ่เต็มบันได
เต็ม เอานี่ละ สิบ สิบคนแรกบ่
จ้ะสิบท่านแรกค่ะสิบท่านแรกส่งฟรีพี่น้องสิบท่านแรกที่มีความประสงค์อยากจะได้เมล็ดผักก้านจอง
ส่งฟรี มันมันมีบ่หลายปานใดดอกเด้พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็นั่นล่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย
นั่งคอมเมนต์มาเด้อ
สิบคนนี่ส่งให้ฟรี
อืม
สิบเอ็ดคนที่สิบเอ็ดขึ้นไปนี่ ออกค่าส่งเด้อหมู่เจ้า
<laughs>
มันเบาๆนึงดอก
มันเบาๆนึงพี่น้องเพราะว่าเม็ดมันเม็ดน้อยๆมันได้หลายเม็ดอยู่เด้อ พี่น้องก็เอาไปปลูกปลูกกินปลูกขายแบ่งกันไป
เอาเอาไปลองปลูกเบิ้งพี่น้องมันต้นใหญ่ดีๆได้ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ต้นใหญ่เพราะว่าเฮาปลูกเฮาธรรมชาติเฮามันเกิดธรรมชาติเฮาเราก็เลย อดบ่ไหวก็เลยเก็บมาฝากอ่า
เอากระสั้น คลิปนี้กะเอาไว้สำนี้พี่น้องมามาแจกอันนี้ซื้อๆนี่ละ
อืม
สำนี้ละด้วย
เอาขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มาแจกเม็ดผักกันจอง
เอาบ่ได้แจกเจ้า
เอา เดี๋ยว
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับช
โอ้
ม
โห ค่อยลืม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม
เออ กดยังอีก
กดไลค์
เออ
กดแชร์
เออ
กดเบิร์ดนะครับพี่น้อง <laughs> เขามียังให้กดก็กดไปแต่ว่ากดคนละเทียพออย่ากดหลายเด้อ ข่อยอยากได้เทียเดียวนั่นละ
เอากด ฝากพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ